ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า PSALM 5715 เกมนี้นะครับก็จะเป็นแนวสยองขวัญให้เรานะครับเข้าบ้านผีสิงแล้วก็ทำการเช็คว่ามีอะไรผิดปกติประมาณนี้เนาะก่อนอื่นนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ เหมือนเรานะครับจะทำการเกิดอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเนาะเฮ้ยว่าแต่ทำไมมือของเราเหมือนจะมีเลือด หรือว่ามีอาการบาดเจ็บหรอ ไปวะคุณผู้ชม ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้ทำการเล่นเกมแนวนี้มานานมากๆแล้วนะครับก็ผิดพลาดตรงไหนยังไงก็ต้องขออภัยอีกทีแล้วกันเนาะหรืออาจจะมีเสียงข้างนอกรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยอีกทีแล้วกันนะครับ เราขยับเมาส์นะครับก็เพื่อที่จะหมุนมุมมองหรือว่าหันเนาะ <laughs> กด W เพื่อเดินหน้าครับแต่เราไม่สามารถทำการเดินเร็วได้นะคุณผู้ชมไป โอเค ทำไมบ้านหลังนี้มันเงียบจังวะ สวัสดีครับมีใครอยู่บ้านหลังนี้ไหม ขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยแล้วกันเนาะ โอเคไม่มีใครอยู่บ้านนะ ไม่มีใครอยู่เลยอะ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องครัวเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะลองทำการเช็คดูหน่อยแล้วกันนะครับผมอาจจะขยับเมาส์ ช้านิดเอ๊ะ เฮ้ยมันปิดเองได้ยังไง เฮ้ย เอา เพิ่งจะมามันก็หลอนเลยเหรอวะ เดี๋ยวผมจะลองเช็คทุกที่ในห้องนี้ดูแล้วกันเนาะบางทีอาจมันจะต้องให้ผมเนี่ยทำอะไรนะครับ ตรงนี้เหมือนจะเป็นชั้นวางถ้วยชามนะ แล้วก็จะเอ้ยเราสามารถคลิกขวานะครับเพื่อทำการซูมได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเค กินแล้วไม่เก็บนะครับแมลงวันเต็มไปหมดเลยนะ ว่าแต่บ้านหลังนี้เขาทำอะไรกันกินวะเนี่ยดึกขนาดนี้ อ่ะ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางของเหมือนเดิมนะครับ เฮ้ยเหมือนตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการคลิกได้นะ เฮ้ย คลิกขวาซูมดูเฮ้ยมันหัว เฮ้ยคุณผู้ชมมันเอ้า แล้วมันจู่ๆมันถึงไฟดับได้ เฮ้ย เอ้า แล้วห้องนี้มันเปิดเองได้ด้วย จะตกใจอะไรก่อนดี คุณผู้ชมครับ ว่าแต่มันหัวใครเหรอ หรือว่าจะเป็นหัวเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอ ไม่แน่เหมือนกันนะ คือนะครับคุณผู้ชมครับเราจะไม่สามารถเช็คได้ทุกตรงเนาะเหมือนจะเราจะสามารถคลิกได้เฉพาะเกมกำหนดมาครับตรงนี้เนี่ย โอเคห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเหมือนจะเป็นห้องครัวงั้นเดี๋ยวเราจะเดิน ไปห้องต่อไปเลยแล้วกันนะ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องรับแขก ทุกครั้งที่เราเข้ามาห้องนะครับประตูมันจะปิดเองนะคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจ นี่คือเงากูใช่ไหม โปสเตอร์เต็มไปหมดเลยห้องนี้ โอ้เดี๋ยวเราเดินเช็คดูหน่อยแล้วกันนะ แต่ทำไมรู้สึกว่าโคมไฟมันรู้สึก กูสูงหรือว่าโคมไฟมัน อยู่ตรงนี้วะ มันชนหัวกูเลยนะเอาจริงๆ ไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางหนังสือเนาะ โอเคห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นทิชชู่ไม่มีอะไรฮะ แล้วกูต้องเช็คอะไรหรอมันไม่มีอะไรเลยนะ แต่ก็มีทีวี อุ้ยก็ตกใจหมดเลย เฮ้ยทำไมจู่ๆทีวีมันถึงเปิดเองวะ งั้นเดี๋ยวผมทำการคลิกดูหน่อยแล้วกันเนาะซูมดูหน่อย ไม่มีอะไรนะครับคุณผู้ชมครับ แต่รู้สึกว่าจะมีเสียง เฮ้ย เหมือนจะมีเสียงอะไรบางอย่างนะ ข้างห้องนี้อะ หรือว่าเราจะต้องหารีโมทเหรอครับคุณผู้ชมเพื่อทำการเปิดหรือปิดทีวีก่อนเหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองสำรวจในห้องนี้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ หลังตู้ไม่มีอะไรครับ โคมไฟก็โคตรต่ำเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นลูกตา เฮ้ยเหมือนจะเป็นเศษมนุษย์อะนะ เฮ้ยห้องนี้เปิดแล้ว งั้นเดี๋ยวเราจะไปห้องต่อไปเลยแล้วกันเนาะ ห้องนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้ก็จะ ห้องนั่งเล่นเหมือนกันหรอทำไมทีวีมันมีทุกห้องเลยวะ ตรงนี้อาจจะเป็นห้องแบบรับแขกแต่ห้องนี้ก็จะเอาไว้สำหรับเด็กนะครับคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมถึง นี่คุณผู้ชมมันมีของเล่นเด็กด้วยนะเฮ้ยงั้นแสดงว่าบ้านหลังนี้ มีเด็กอยู่ด้วยนะเฮ้ย เอาแล้ว โคตรกลัวเลย มันมีเด็กอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชม โคมไฟ โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มีแค่ทีวีอ่ะเดี๋ยวเราดูโปสเตอร์หน่อยแล้วกันเนาะ บางทีอาจจะหยิบหรือว่าจับได้ไม่ได้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ย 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 คุณผู้ชมดูดิเหมือน เฮ้ยมัน เด็กเหรอ เฮ้ยไม่น่าจะใช่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือตัวอะไรเมื่อกี้ ไหนโอเค ห้องต่อไปเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เฮ้ยผมต้องแบบหมุน360องศา ผมกลัวแบบมันกระโดดเข้ามาแบบจัมป์สแกนข้างหลังมากๆเลยนะ โคมไฟตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย ไม่มีอะไร เฮ้ยเหมือนเราจะเจอรีโมทนะครับคุณผู้ชมหรือว่า หยิบได้ไหม เราสามารถ โอเค เอาน่าจะต้องเอามาเปิดทีวีห้องนี้หรือเปล่านะเพราะว่าห้องนี้มันปิดไปแล้วห้องแบบรับแขกเขาปิดไปแล้ว เฮ้ย คือเราเดินเร็วไม่ได้นะครับคุณผู้ชม <laughs> คือเดินช้าจัด เหมือนเราจะเจ็บขาอยู่ด้วยเหรอ อุ้ยเราเปิดทีวีได้ เฮ้ย เฮ้ยติดอะไรวะ เหมือนทีวีมันจะให้ เราอยู่ในป่าอยู่เหรอ เดี๋ยวนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ๋อเหมือนเราจะหลงทางอยู่ในป่า ที่ใดสักที่นะครับคุณผู้ชม เราสามารถเปลี่ยนช่องได้ปะ ผมลองคลิกซ้ายอุ้ยเราสามารถเปลี่ยนช่องได้ด้วยนะครับแต่ช่องนี้ไม่มีสัญญาณนะ ดูหน่อยแล้วกันนะอันนี้คือ เหมือนเราจะเดินอยู่ในป่านะครับแล้วไม่มีไฟฉายเหรอ เฮ้ยมันคืออะไรวะ เฮ้ยเหมือนจะใกล้เข้ามาแล้วว่ะคุณผู้ชม ดูหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเหมือนจะเป็นแสง มันดูไม่ชัดเลย อ๋อเหมือนจะ เป็นโรงแรมหรือว่าบ้านหลังหนึ่ง แล้วทำไมเสียงสาวมันดูแบบน่ากลัวจังวะ เฮ้ย เป็นโอ้ไม่มีอะไรงั้นเราสามารถเปลี่ยน
Wyoming today, making him the
แล้วตรงนี้จะกลับมาที่เดิมปะเหมือนจะเป็นที่เดิมนะครับเหมือนเมื่อกี้เราจะ อยู่ในรถนะครับจากนั้นเราก็เดินลงมาในบ้านหลังหนึ่งเหมือนกันนะ เขาจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่านะผมเองก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน งั้นผมขอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะสื่อถึงอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเหมือนว่าห้องนี้นะครับมันจะเปิดต่อแล้วนะ ไป โอเค ไปครับ บ้านหลังนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะ น่าจะอยู่ถึง 5-6 คนได้นะ หุ้ยตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนครับคุณผู้ชมอุ้ย ปิดแล้วใช่ไหม เอาแล้ววะ <laughs> สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะคุณผู้ชม เฮ้ยผมขอดูรูปตรงนี้หน่อยแล้วกันนะเหมือนจะเป็น เมียบ้านหลังนี้หรือเปล่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะเฮ้ย มีเสียงนาฬิกา หรือว่าตอนที่เราเดินเข้ามาแล้ว มีหัวตรง เฮ้ยหรือจะเป็นเจ้าของบ้าน ส่วนคนนี้ก็จะเป็นแฟนเจ้าของบ้านเหรอ <laughs> โอเค ทำอะไรไม่ได้นะครับเหมือนจะ ตี 4:38ใช่ไหมครับเหมือนเขาจะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตอนนี้คือเราไปไหนไม่ได้แล้วนะครับคือมืดจัดเลยนะเฮ้ย ทำไมมันมีรูเต็มหัวไปหมดเลย เฮ้ยแล้วมันขยับไปแล้ว <laughs> เราจะต้องเดินไปฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยเสียงอะไรวะ ใช่เจ้าของบ้านไหมครับ มีใครอยู่ <laughs> กูเข้ามาขนาดนี้แล้วกูไม่น่าจะถามนะว่ามีใครอยู่ไหม หรืออาจจะเป็นเจ้าของบ้านวะคุณผู้ชม สวัสดีครับ เอาแล้ววะ มี jump scare เอ้า จู่ๆก็มีไฟฉาย ไม่รู้แหละกูหยิบก่อนเลย เฮ้ยอย่าดับนะเว้ย โอเคคุณผู้ชมเราได้ไฟฉายนะครับ โอ้แมลงสาบหรือว่าแมงกะโจเต็มไปหมดเลย เฮ้ย หรือเราจะเฮ้ยห้องนี้เปิดแล้ว เมื่อกี้มันไม่เปิดไม่ใช่หรอ งั้นแสดงว่าเราจะต้องเดินไปห้องนี้เหมือนจะเป็นชั้นใต้ดินหรอหรือว่ามันจะเป็นห้องเก็บของวะ น่าจะเป็นห้องเก็บของแหละ โอ้ห้องเก็บของ เอาวะ งั้นเดี๋ยวเราเดินมาขวามือหน่อยแล้วกันนะ โอ้ลุกมากคุณผู้ชมเฮ้ยผมชอบเกมว่ะมันทุกครั้งที่เราขยับเมาส์เห็นไหมคุณผู้ชมไฟฉายเราจะขยับไปด้วยเว้ย <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปด้วยกันนะ เดี๋ยวผมขอเงียบนิดนึงแล้วกันนะเปิดตู้เย็นได้ไหมหาอะไรกินอะไรประมาณนี้โอเค ไม่มีนะครับเราไม่สามารถเปิดตู้เย็นได้นะ แล้วมันเป็นศพใครวะเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นถุงศพหรือถุงขยะเหรอ จำสแกนไหม เดี๋ยวคุณผู้ชมทำใจไว้เลยนะ เฮ้ยไม่จำสแกนนะ แต่ผมรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงเท้า เฮ้ย เสียงเท้าหรือเสียงหัวใจของเราวะ เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน หรืออาจจะเป็นเสียงเท้าของเรานะคุณผู้ชม ไปครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเช็ค ทุกซอกทุกมุมเลยแล้วกันนะบางทีมันอาจจะมีอะไร ให้เรา <laughs> เสียวหลังว่ะ ไม่มีอะไร อยู่เลย ตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ แต่จะมี เฮ้ยไอตัวเมื่อกี้ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ โอเค ไม่มีอะไรอ่ะ เราไม่สามารถเช็คอะไรได้เลย งั้นก็เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปจาก ห้องนี้ไปอีกห้องแล้วกันนะครับหรือว่าไปห้องนอนที่เราเดินมาเมื่อกี้เนาะ มันไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชม โอเค เฮ้ย เอาแล้วมีเสียงซาวขึ้นมา เฮ้ยมีเสียงเดินเว้ยคุณผู้ชม ใช่ไหม กูตกใจว่ะ ใครเอารูป ใครเอาหุ่นมาตั้งไว้ตรงนี้วะ เหมือนจะมีเสียงนะคุณผู้ชม เสียงซาวแปลกๆเว้ย คือเราจะต้องออกจากห้องนี้ใช่ไหม โอเค 1 2เฮ้ยเชี่ยโอ้ my god เมาส์สะบัด ไฟฉายกูระเบิดเหรอ เอาเหมือนมีเสียงเฮ้ยห้องนั้นเปิด เดี๋ยวกูไปห้องนี้ก่อน โอ้โห น่าจะเป็นไฟฉายหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยครับน่าจะเป็นไฟฉายของเราระเบิดหรืออาจจะเป็นหลอดไฟได้นะ โอ้ โหแสบตามาก แล้วห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องแบบนั่งทำงานฟัง เพลงชิลๆแล้วตรงนี้เหมือนเขาจะสื่ออะไรสักอย่างเนี่ยครับมีตัวโน้ตแล้วก็อาจจะเป็นรูปวิทยุ3เครื่องเหรอ เฮ้ยนี่ไง หรือว่าเราจะต้องทำการเปิดวิทยุ3เครื่องเพื่อที่จะทำการ แก้ไขปริศนาอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็แบบเดามั่วๆนะอุ้ยแสบตาแสบตา งั้นเดี๋ยวเราจะทำการเริ่มเปิดเลยแล้วกันนะ อู้สามารถเปิดได้จริงๆ เฮ้ยตรงนี้2 1 2หรือว่าตัวนี้มันเปิดอยู่แล้วหรอ งั้นเดี๋ยวเราลองเปิดตรงนี้หน่อยแล้วกันเครื่องนี้ ได้ไหม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่ะคุณผู้ชม แต่ผมรู้สึกว่าน่าจะชัวร์นะครับเราจะต้องทำการเปิด3เครื่องอะแล้วมันห้องนี้มันมีกี่เครื่องเฮ้ยทำไมมันมี5เลยเหรอ เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราลองปิดเครื่องนี้ดูครับแล้วไปเปิดเครื่องนั้นนะ เราเดินไปฝั่งนี้ไม่ได้ โอ้ แสบตา แสบตามาก อ่ะไหน มีอะไร ไม่มีคุณผู้ชมหรือว่าเราจะต้องปิดตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราจะต้องปิดตรงกลางจากนั้นก็เหมือนมันจะสุ่มนะ <laughs> ตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ใช่หรอ เครื่องนี้ผมไม่สามารถเปิดได้นะปิดได้ดิ งั้นเราปิดเครื่องนี้ อุ้ยนั่นไงได้แล้ว อู้ เฮ้ยทำไมเสียงเฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมมันเสียงซาวแบบนี้เว้ยกูเอาหลังชนฝาก่อนแล้วกัน <laughs> กูกลัวมันจับสแกน เหมือนมันจะสื่อเหมือนว่าเปิดวิทยุแล้วมันจะทำให้สมองเราอะไรสักอย่างนะห้องนี้ก็ อุ้ยเฮ้ยมีเสียงเคาะ กูว่าต้องเป็นเด็กแน่เลยเคาะแบบนี้ จริงๆนะครับถ้าผู้ใหญ่เคาะจะเคาะปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะนี่น่าจะเป็นเด็กอ่ะมันตบตึกตึกตึกผมว่าน่าจะเด็กนะ คือเราจะต้องเดินมาตรงนี้ไหมอุ้ยอุ้ย เฮ้ยเราซูมออกไปได้ก็ห้องเดิมห้องนอนเมื่อกี้นี่นะ เฮ้ยมันให้กูทำอะไรวะ เฮ้ย งั้นผมขอเดินมาดูตรงนี้ แล้วก็ซูมเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ยเหมือนจะมีเสียง เฮ้ย เฮ้ยก็คือหัวเมื่อกี้ หัวเจ้าของบ้านเหรอ เฮ้ย โอเค เอ้า เมื่อกี้ห้องมันทำไมมันดีๆอยู่เลยแล้วจู่ๆทำไมมันถึงห้องเละเทะแบบนี้วะ ใช่ไหมคุณผู้ชมหรือผมคิดไปเองวะเมื่อกี้มันไม่มี ตู้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ งั้นกูต้องรีบเดินเฮ้ยเสียงอะไรวะ ห้องนี้เหมือนจะมีเสียงเหมือนเลือดอะไรสักอย่างเว้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะต้องออกไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุดนะ เอา <laughs> เราออกไม่ได้ อุ้ย อ๋อเสียงแมลง โอ้ย เฮ้ยเชี่ย โอ้ย ห้องนี้เปิดแล้ว เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมลิ้นอย่าเพิ่งพันกันนะลิ้น ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องเด็กอีกห้องแต่ห้องนี้สวยนะ โอเค ปิดไปแล้ว เหมือนจะเป็น ห้องเด็กสองคน น่าจะเป็นเด็กชายกับพี่สาวอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อวกาศห้องนี้สวยมากคุณผู้ชม ผมขอเสพบรรยากาศนิดนึงแล้วกันเนาะ ตั้งแต่เริ่มเกมมาโอ้ย โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะ เหมือนจะมี อุ้ยเราสามารถเก็บตุ๊กตาได้ด้วยนะผมจำชื่อมันไม่ได้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร แล้วก็มีเจ้าหมีตรงนี้ เฮ้ยเจ้าหมี เฮ้ยเราทำอะไรไม่ได้อะ อุ้ยแล้วก็จะมีสุนัขจิ้งจอกเหรอ โอ้ เขาจะให้เราทำอะไรสักอย่างหรือเปล่าวะ ไหนลองเช็คตรงตูดมันบางทีอาจจะมีกุญแจให้เราเว้ยคุณผู้ชมแต่ไม่มีนะงั้นผมขออนุญาตทำการเก็บเลยแล้วกัน โอเค แล้วทำอะไรต่อวะ <laughs> ห้องนี้ เรายังเข้าไม่ได้อ่ะ เราไม่ควรทำที่จะส่องแบบนี้นะเดี๋ยวมันจะมีแบบ ตัวอะไรเข้ามาจัมสแกน เดี๋ยวเราลองเดินมาดูตรงนี้ดูบ้าง อุ้ยเหมือนเขาจะให้เราเอาตุ๊กตาวางไว้ตรงนี้เหรอ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา นี่ ผมวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เฮ้ยห้องนี้เปิดเหรอเฮ้ยเมื่อกี้มันไม่เปิดไม่ใช่เหรอโอ้มาแล้วว่ะคุณผู้ชมห้องนี้เปิดแล้ว ห้องนี้ห้องเด็กจริงๆด้วย น่ากลัวที่สุดแล้วนะห้องเด็กคุณผู้ชม โอ้ห้องนี้ก็จะเป็นห้องพี่สาวเหรอหรือน่าจะเป็นแม่ น่าจะเป็นห้องแม่นะตรงนี้ก็จะเป็นห้องของลูกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวลองเช็คดู เฮ้ยแต่ตรงนี้เหมือนจะมีคำใบ้บอกเรานะครับไหน ลองคลิกดู อ๋อก็คือว่าให้เรา ภาพที่หนึ่งนี้เหมือนจะเข้ามาครั้งแรกเราก็มันไม่มีอะไรนี่นะแต่ภาพที่สองครับเหมือนเราจะต้องหาตุ๊กตาเนี่ยเอาไปวางแบบนี้ทุกจุด4ตัวเลยเหรอโอเคตอนนี้คือเราได้มา2ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ส่วนภาพที่3นี่ทำไมมันเป็นสีแดงแบบนี้วะ โอเคเดี๋ยวเราจะต้องหาตุ๊กตาอีก2ตัวนะครับ น่าจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะผมหวังว่าเขาจะไม่ให้เราเดินกลับไปตั้งแต่ห้องแรกเนาะพอรู้สึกว่ามันไกลมากแล้วเราเนี่ยเดินช้าจัดเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยนี่ไงเจ้าเป็ดน้อย <laughs> เจอเลย น่าจะเหลือแค่อีก1ตัวนะครับ โอ้ทำไม รูปหมาเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย ทำไมเจ้าหมามันถึงตาโบแบบนั้นนะ ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับไม่สามารถเปิดกล่องได้ ห้องนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับแต่ห้องเล็กมากเฮ้ย อะไรหรอเหมือนจะเป็นชุดอะไรสักอย่างของเด็กเนาะ ไม่มีครับเราขาดเฮ้ยทำไมเจ้าหมีมันถึง เฮ้ยทำตัวแบบนี้อะ เฮ้ยทำไมหัวมันหมุนแบบนี้เดี๋ยว อ๋อโอเคคุณผู้ชมผมรู้แล้ว เราจะต้องจัดตุ๊กตานะครับตามภาพหรือเปล่านะเดี๋ยวเราเดินกลับมาดูหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราจะจัดตุ๊กตานะครับตามภาพเลยแล้วกันเนาะ ไป เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้ เจ้าเป็ดอยู่ตรงนี้ เราขาดอีกหนึ่งตัวนะครับคุณผู้ชม อู้เหมือนเราจะได้กุญแจมาเพิ่มนะ เฮ้ยเราหยิบได้ไหม ผมคิดว่าเอาหมีมาวางไว้ตรงนี้ซะอีกนะไม่ใช่นะครับ โอเค เราได้กุญแจมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ขาดตุ๊กตาอีกหนึ่งตัว ขาดตุ๊กตาอีกหนึ่งตัวนะ โอ้ยทำไมมันเดินช้าจังวะ เฮ้ยเหมือนจะไป ลิ้นชักเหรอ เปิดไม่ได้นะคุณผู้ชม งั้นแสดงว่า ตรงนี้อุ้ยเราสามารถเปิดกล่องนี้ ว้าวเราได้มาแล้วเหมือนจะเป็น ตัวอะไรวะ <laughs> ไม่รู้ โอเค จากนั้นโอ้ทำไมจู่ๆมันถึงเป็นสีแดงเอ้า มันต้องวางตุ๊กตาครบสี่ตัวก่อนไม่ใช่หรอ มันถึงจะเป็นสีแดง ผมวางถูกไหมวะ ถูกไหมเฮ้ยผมจำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวไปดูรูปภาพหน่อยแล้วกันเนาะ ไม่มีอะไรจำสแกนกูใช่ไหมเอาเจ้าจิ้งจอกนี่ครับเอามาวางตรงนี้ผมไม่รู้ว่าผมเรียกชื่อน้องถูกไหม นี่ เรียบร้อย ใช่ไหม <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอเค My God เอ้า โอ้โห ฉากนี้ดีจริง <laughs> ก็คือ เราวางเจ้าตุ๊กตาถูกแล้วนะครับคุณผู้ชมผมว่าจะเดินกลับไปดูนะ โอเค แล้ว เฮ้ยทำไมมัน ถึง มีศพอยู่ เฮ้ยอวัยวะมนุษย์ หนึ่งชิ้นแขน หูตา แล้วทำไม เจ้าตุ๊กตาเหมือนจะ มีของไหว้อ๋อ กินอวัยวะมนุษย์ลงไปได้ยังไงวะ โอ้ บอดี้ เหมือนมันจะให้เรานะครับทำการสแกนทุก อะไรที่แบบว่าเหมือนจะผิดปกติในห้องนี้เราก็ทำการสแกนเนาะ โอ้ตรงนี้จะเป็นหัว โอเค ผมว่าน่า จะครบแล้วนะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย ไอตัวเมื่อกี้ไม่ใช่หรอ เฮ้ย นี่เลย อ่ะ หายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ห้องนี้เปิดแล้ว อยู่ทำไมล่ะคุณผู้ชม จากนั้นก็จะเป็นห้องนี้ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับเหมือนจะเป็นห้องน้ำนะ อู้ ทำไมมันมืดจังเลยวะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำ แล้วตรง เปิดได้ไหม เอ้า เฮ้ยมัน เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้เหมือนมันจะให้ผมทำการคลิกเนาะ เอ้า อันนี้คืออะไรหรอ อุ้ย เหมือนจะเป็นเศษอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ งั้นแสดงว่าเราน่าจะต้องทำการเก็บ เศษอะไรสักอย่างในห้องนี้ ตรงล้างมือได้โอ้ไม่ใช่เอ้า เขาไม่ได้ให้เราล้างมือ อ๋อก็คือว่าเราจะต้องหาเศษกระจกน่าจะเป็นเศษกระจกเนาะ นี่คุณผู้ชม หันมาก็เจอเลย กี่ชิ้นวะงั้นเดี๋ยวเราจะเอามาต่อทีละชิ้นดูก่อนขาดอีกหนึ่งชิ้นคุณผู้ชมครับ อีกหนึ่งชิ้น ว่าแต่อยู่ไหนอะ เอาแล้ว น่าจะอยู่ในห้องนี้ทั้งหมดนะเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชมตรงนี้ข้างหน้าเราเลยนะแต่เราไม่เห็น ฟึบโอเค ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า เพิ่งจะเห็นตัวตนของเรา เฮ้ยเหมือนเราจะ จบแล้ววะ จริงๆแล้วตัวเราเองก็เป็นสิ่งที่ผิดปกติในบ้านหลังนี้เหมือนกันนะเหมือนเราจะโดนอะไรสักอย่างนะครับแทงเข้าที่ขาแล้วก็โดนยิงที่หัวเนาะ เหมือนเกมจะจบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะจบแบบงงๆ